สวัสดีครับ CK การช่างนะครับ วันนี้ มีโอกาสได้ส่งงานนะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ 2021 22 นี่แหละครับ ตัวปัจจุบันเรานี่นะครับ แต่งหน้าดำทำดุ by CK การช่างนะครับ พระนครศรีอยุธยานะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ มิตซูบิชินะครับ หน้าดำทำดุนะครับ by CK การช่างนะครับ รถตั้งแต่ปี 2015 นะครับ Pajero Sport นะครับ ถึง 2022 นะครับ ทรงไม่ได้ต่างกันมากนะครับ วิธีการถอดประกอบ หรือแต่งนะครับ ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ รูปทรงตัวรถ คล้ายกันนะครับ แต่จะต่างกันโซนด้านหน้านะครับ บอดี้ด้านหน้าจะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ชุดกระจังโครเมียมตัว C นะครับ ลิ้นล่างนะครับ จะเป็นทรงใหม่นะครับ CK การช่างนะครับ บิวใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น เคปล่าโทนดำนะครับ หน้าดำทำดุนะครับ รอไปอีกขั้นนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ บิวใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ ของแท้นะครับ ของแท้ติดรถยนต์นะครับ ของแท้เคลือบเคปล่านะครับ มีของพร้อมติดตั้งนะครับ แท้นะครับ หล่อไม่ต้องรอนานนะครับ ติดตั้งใช้เวลาไม่นาน เมียไม่โทรตามก็ได้กลับบ้านแล้ว ชัดเจนนะครับ สโลแกนทางร้านก็ เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่าย ชัดเจนนะครับ ดูแลลูกค้าตลอดใช้งานนะครับ หน้าดำทำดุนะครับ by CK การช่างนะครับ ลูกค้า จัดที่ไหนมาไม่จบนะครับ ที่นี่จบชัวร์นะครับ ของศูนย์นะครับ ลูกค้ามาจากศูนย์นะครับ มาจากเพชรบูรณ์นะครับ แจ้งว่า โดนหินถลอกหมดแล้วนะครับ เพิ่งออกจากศูนย์มานะครับ ได้ ประมาณ 2 เดือนนะครับ แต่งมาจากศูนย์นะครับ2 เดือนนะครับ ว่าอย่างนั้นนะครับ เพิ่งเปลี่ยนป้ายนะครับ ก็เป็นรอยหินรอยสะเก็ดหมดแล้วนะครับ CK การช่างนะครับ รับบิวใหม่นะครับ มาสภาพไหนรอกลับไปลืมบ้านเลขที่นะครับ มีย้ำนะครับ มีของแท้เคลือบเคฟลาร์